กลับบ้าน
ไม่เราไปเราจะไปซื้ออะไรนะ
เราไปซื้อขนม
อ้าว ใช่เหรอ เอาไปซื้ออะไรให้พูดใหม่
ซื้อตับเต่า
แล้วเราจะร้องไหม
เราไม่ร้อง
งอแงไหม
ไม่ร้อง
เงี่ยเง่าไหม
ไม่เอา
หนูจะร้องเอาอะไรหรือเปล่า
เอา
อะจะร้องเอาอะไรหรือเปล่า
เราไม่ร้องอะไร
โอเค
โอเค
สัญญาไหม
สัญญา
มาสัญญา สัญญา ไม่ร้อง โอเค นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ สัญญาแล้วนะ เออ สัญญา
ด้วยกัน
เออสัญญาด้วยกัน ว่าเราจะไปซื้ออะไร
ไปซื้อตับเต่า
เออ
ไปซื้อตับเต่า
เออ แล้วเราจะไม่งอแงเอาอะไร
เอาซื้อขนมไปแล้วอ่ะ
เออ เราจะซื้ออีกไหม
ไม่ร้องไม่ซื้ออีก
เออ แล้วเราจะร้องเอาติมแรดไหม
ไม่ร้อง
โอเค รู้เรื่อง
เดี๋ยวเป็นไส้อ่ะ
เออ ใช่ โอเค รู้เรื่อง
แล้วหนูปลาไปกินจี
ดีไหม
ดี
อ้าว แล้วไปเนี่ยจะไปร้องไหม
ไม่ร้อง
งอแงไหม
ไม่ร้อง
คุยกันรู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่อง
โอเค
ไม่ไป